เอาละครับก็กลับสวัสดีน้องเหมือนเดิมนะแล้วก็อยู่ในแบบเฟดดี้อีกแล้วไปก๊อฟ วันนี้คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้ย ตกใจหมด อันนี้เป็นด่าน โอ้โหแล้วเข้ามาในแม่หมดไอ้ก๊อฟมึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะ อุ้ยไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟแตก โอ้โห แล้วเข้ามาเป็น Nightmare Mode พอดี ผมไม่รู้นะว่าทำไมหรือว่าเพราะอะไรนะเวลาเล่นNightmare Mode ไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยมันเวลามอนมา spawn เกิดแล้วมันชอบกระตุกชอบค้างนะครับ โอ้โหตายอย่างไวเลยพวกมึงเอ้า แล้วผมเพิ่งรู้ว่าเขาเจอปัญหาใหม่นะแต่ก่อนแบบนี้ตัวมันทะลุเวลาเราเดินผ่านกันตัวมันจะทะลุแต่ว่า อัปเดตเนี่ย ไม่รู้อัปเดตนี้หรืออัปเดตไหนนะคือตัวมันไม่ทะลุกัน คือถ้าสมมุติว่ามีคนบังทางคุณอยู่อะ เนี่ยคุณจะติดเลยเว้ยเห็นปะ ทำไมมันมืดจังวะที่ไหนเนี่ย อ๋อด่านนี้ <coughs> ไอ้ก๊อฟเร็วไอ้ก๊อฟ แล้วทำไมก๊อฟกับไอ้คนนี้มันขึ้นขึ้นลงลงอันดับกันวะเนี่ยเราทำอะไรกันเนี่ย อุ้ย <laughs> แล้วทำไมตายทั้งสายหัววะงงวะ โอ้โหเกิดมาห้องนี้ประตูเปิดไม่ได้ก็บันเทิงดิ ไอหัวทีวียังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เฮ้ย ไอ้ก๊อฟเอ้ย ไอ้เหี้ยมืดมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย ใครไม่เปิดไฟวะโอ้ยเหี้ยแม่งตามผมมาแล้ว มันไปไหนแล้วไม่รู้นะ ออกมาตามผมอยู่ เห็นแขนอยู่เมื่อกี้นี้ <coughs> เอ้ยเอ้ยกลัว เฮ้ย แล้วกลัว ไอ้ก๊อฟเปิดประตูให้หน่อย เดี๋ยวผมจะแกล้งมัน หลักการขึ้นตู้ หลักการขึ้นตู้ให้ขึ้นจากข้างหน้าตู้นะครับแล้วก็ให้กดชิปด้วยอ๋อผมลืมต้องนาฬิกาไว้โอเค ว่ามาฝั่งไหนวะ โอเคน่าจะอยู่ฝั่งนี้ <laughs> อ้าวมันไปไหนวะ ก๊อฟยาก๊อฟ ตรงนี้มันอยู่ได้แค่คนเดียว ไอ้นี่มันก็เล่นมาไม่นานนะเนี่ย ขึ้นตู้อ่ะต้องกดชิปถ้าเกิดสมมติว่าเดินขึ้นแล้วกระโดดกระโดดเลย อ่ะมันก็ได้แหละแต่มันขึ้นจากข้างหน้า แต่ถ้าให้ make sure จริงๆอ่ะกดชิปแล้วก็เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่ยึกยักแหละ แล้วก็ไปไหนเนี่ย มึงก็เข้ามาสิเจ้ เอา โอเค อยู่ข้างนอกไหม <coughs> ใครอยู่ข้างนอกไว้โกโจใครวะ ไอ้ก๊อปแตก ก๊อปมึงไปทำอะไรข้างนอกวะน่ะ โอเค ไม่หนุกเลย ด่านเนี่ย ผมพูดตรงๆนะไม่หนุก มองกูใหญ่เอา ไอ้คอยเขียวมันทำอะไรได้วะ ไม่เลย คอยเขียวอ่ะ ถ้าเจ้าผิดบันฮิววะเออนี่ไงดีเจนคอย ดีเจดารี่นะครับ ใครแอบตรงนั้นวะ อ๋อไม่ใช่เป็นม้วนกระดาษกูนึกว่าใครไปยืนอยู่ ด่านนี้ไม่หนุกเท่าไหร่เลยผมว่านะ มันต้องไปด่านภาค3อะ ไปดูดิก๊อปมันมายัง เชี่ยก๊อป ไอ้ก๊อปยังยืน เออมืดมืดมืด หุ้ยไอ้เชี่ยมันวิ่งไวยังวะ โอ้มึงจะปิดทำหาเลยเนี่ย <laughs> มืดอ่ะไอ้เหี้ยเข้าท่อแล้วมืดมองเลยไม่เห็นเลย โอ้ยเหี้ยมันก็วิ่งไวโพด เอาดิ กูเรียนมาจากอีเวทเอาดิ <laughs> กูเรียนมาจากอีเวทเอาดิ เอาดิ <laughs> เนี่ยจริงๆผมต้องอยู่ในมุมมองนี้ไป เออมันจะจุกดีกว่า แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ แต่ speed แม่งเยอะจริงแต่ถ้าเกิดว่าเจอตัว warp กับตัวที่แม่งวิ่งเร็วผมน่าจะไม่รอด น่าจะตัวเย่ครับ โอ้ ตกใจหมด เฮีย ว่าไอตัวนี้ไม่ได้วะระยะการโจมตีมันไกลเกินไปครับ ฝากด้วยนะก๊อปไปแล้ว ระยะการโจมตีมันแต่ว่ามันตีแล้วมันหยุดนะ แต่ก็ถือว่ามันก็โกงอยู่ดีเพราะว่าระยะการโจมตีแม่งกว้างมากเลย หลบไม่ได้นะครับตัวนี้ เนี่ยบางตัวมันจะขี้โกงนี่แหละ ใครเอาพี่มาช่วยด้วยวะเนี่ยก๊อป อยู่บนตู้ไม่พอแล้วมึงยังจะแบบว่าปิดประตูขังคนข้างนอกไว้อีก เนี่ยถ้าเล่นอย่างเงี้ยมันสนุกครับ ผมซื้อคอยสักหน่อยนึงแล้วกัน โอเค ถือคอยไฟ อ๋อมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนี่หว่า อ๋อมีผลแหละ ไอ้ก๊อฟโอ้ยเหี้ย3ตัว ทุก3ป่ะ ไอ้ก๊อฟมันแค่คอยไฟยังไงมึงวะเนี่ย แต่ผมต้องระวังนะเพราะเลือดผมเหลือครึ่งนึงละ ไปดูแป๊บประตูเปิดเปล่า มันตามกูอยู่ปะเนี่ย โอ้ยตามอ่ะตาม3ตัวเลยวะไม่ปล่อยผมวะ ตามอยู่ปะเนี่ย โอ้ยตาม คอยนี่คือยังไงวะเนี่ย ต้องสับมือบ่อยๆเหรอ เออด่านนี้ค่อนข้างสนุกอยู่ แต่จุดไอ้นี่มันเยอะอยู่นะเนี่ยตู้ก็มีไอ้ตรงข้างบนนี่ก็ขึ้นได้ไอ้ตรงนี้ก็แอบได้เนี่ยตรงทีวีเนี่ย เปิดไฟดูเนี่ย จุดบั๊กเยอะมากเลย มาแล้วชะตากรรมนายเวรงูตัวฟ็อกซี่ ไปละ มืดอะไม่มีไฟฉายแล้วมืดจังเลยมองไม่เห็นเลยครับ โอ้เฮีย มองไม่เห็นจริงๆนะ เออแหละ แต่ถือว่าตัวนี้ดีนะฟ็อกซี่เพราะว่า คือระยะการโจมตีมันกว้างไปเลย อยู่บนตู้ก็ไม่น่าจะรอดนะคิดว่า แต่มันก็ดูโง่ๆไปนะ เอาเกิดมาโดนทุบกระบาลกันใหญ่แล้วเอา มันตีช้ามันตีแล้วมันหยุดในตัวเนี้ย แต่ระยะการโจมตีก็ขี้โกงจริงอ่ะ อ๋อแล้วก็คอยไฟผมรู้แล้ว เวลาใช้ห้ามกดชิปก็คือใช้แล้วไม่ต้องกดชิปเลย คือถือในมือแล้วถือแล้วถือเลยอะไรประมาณนี้มั้ง ตัวอะไรวะ ใครไปยืนส่องไฟอยู่นะ ตัวห่าอะไรวะเนี่ยมันเป็นไรอ่ะ เอ้ามันเป็นไรเนี่ย เอ้า เอ้า เป็นเหี้ยแล้วดิ ไม่ได้ดิผมโดนทีเดียวมันก็ตายดิ ผมโดนไม่ได้ครับ รีบเป็นไรไม่รู้อะ เนี่ย <laughs> มันเป็นไรไม่รู้อะครับ หรือต้องหันหลังวะ ก็ไม่เกี่ยว เอ้า ยังไงเนาะ หรือมันจ้องไอ้นี่อยู่วะ โอ้โหจุดทำบั๊กเยอะมากเลยเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นได้อะ แล้วก็เดาว่าไอ้เชลตรงนี้ก็น่าจะขึ้นได้เหมือนกัน ลากมาแล้วนี่ไงเอาดิ เอาไปไหนแล้ววะ โอ้โหมืดมืด มองไม่เห็นเลยครับ อย่าพี่ไม่ปรับแสงจอนะพี่ปรับ12ปกติแล้วนะ ปรับไปมากกว่านี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าตัวเกมเขาออปติไมซ์แสงมาไม่ดีนะ โอ้ย ไปดูที่ตัวอะไรวะ ไอหัวใครไว้หัวทีวีมันอยู่ข้างบนเนี่ย ผมใช้คอยมันก็ยังแอบอยู่นะ <coughs> ลงมาเล่นเลยหนุกกว่า ตัวอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้โหพวกมึงเนี่ยก็ไม่ดูเลยเนาะ เฮ้ยกูมองไม่เห็นทาง ชิบหายละ มองไม่เห็นทางครับ อ้าววิ่งมั่วกูวิ่งมาไหนวะเนี่ย อ้าวแล้วมันไปไหนแล้ววะ ผมมาใช้คอยไฟแล้วผมมองอะไรไม่เห็นเลยวะ ถือไฟฉายด้วยวะ มาแล้วนี่ไง ใครล่าไปไว้กอบเหรอ อ๋อไอหมอนี่ไอหมอเขียว ผมมองว่าการปั๊มแต้มเกมนี้ AFK ปั๊มแต้มเกมนี้มันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะในมุมมองผมนะ ไหนตัวอะไรวะไม่เห็นมีตัวอะไรเลย ไหนวะ อ๋อนี่โอ้โห กูมองเกือบไม่รู้เรื่อง โอ้ไอ้นี่ AFK อย่างนาน ไอเสื้อนักเตะเบอร์10 AFK โคตรนานเลย ก็มึงทำอะไร เนี่ยมันจะไม่หนุกเพราะว่ามีคนฟาร์มแต่ผมมองว่ามันไม่ต้องแบบ ทำบั๊กอะไรยืนฟาร์มขนาดนั้นนะ อย่าเล่นแป๊บเดียวแต้มก็แบบซื้อคอยอะไรเนี่ย Nightmare Mode ด้วยมึง ผมจะยืนตรงนี้นะเพราะว่า มันชอบแบบค้างแล้วเห็นไหมค้าง ตอนปล่อยมอนออกมาอะไรเงี้ย น่ะเห็นปะ เป็นประจำนะครับ ไปใช้ไฟฉายให้ดีละ ใครล่อไปวะ ไอตัวกีตาร์นี่ตีหลายทีอยู่นะ พี่อะไรเลยบิลลอต โอ้โหเฮียยกขโยงมาเลยมึง รอบนี้มันก็ไม่ได้วิ่งไวเท่าไหร่เว้ย แต่เวลามันสปอนออกมาแล้วมันค้างกันเลย นี่รอบสุดท้ายแล้ว <coughs> มันสนุกมากนะถ้าเกิดว่า มันมีคนแบบว่า ทำบั๊กแบบว่าให้มันติดอะไรเงี้ย ด่านนี้ก็ถือว่าดีนะจุดทำบั๊กไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ปัญหาคือไอ้ท่อเจ้ากรรมนี่แหละ นี่แหละท่อเจ้ากรรม นี่แหละมึง ตอนออกนี่แหละมึง ขวาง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  โอ้ยแม่งวิ่งไวด้วย โอ้ยมันวิ่งไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โดนกันรัวแล้วพวกมึง โอ้ย ไอ้ก๊อฟว่าไงก๊อฟ <coughs> เนี่ยถามว่าอยู่ตรงนี้มันดีไหมมันดีนะ ตรงที่ว่า มันอยู่ตรงกลางมันดูซ้ายขวาง่าย แต่มันจะเป็นปัญหาทันทีถ้าแม่งคนอยู่ตรงนี้เยอะ ทำไมก็มันไม่ดีอ่ะ โอ้ไม่ดีแน่ครับมึงไม่ออก <laughs> มึงไม่ออกให้กูอ่ะเนี่ยเห็นปะ เห็นไหมผมจะเดินติดเว้ย อยู่ตรงกลางอ่ะดีมันมองเห็นแต่ปัญหาก็คือ ถ้า ไอ้พวกที่แม่งบังอยู่กระจุกอย่างเงี้ย ว่ามันไปไหนวะ ใครวิ่งล่ออยู่วะ นี่วะ เออวะจริงด้วย แล้วยังไงอะ แล้วโอ้ยก๊อฟมึงจะบังกูทำหายเหรอมึงจะดันกูทำไมเนี่ย เออมึงออกไปดูดิ <laughs> เอ้าเรียกคนหนึ่งไปไหนวะ มันทำบั๊กเหรอ ก็ไม่ใช่นี่วะ แล้วมันติดอะไรวะ เรียกคนหนึ่งไปไหนอะ เข้าไปคนหนึ่งอะ <coughs> กูมันไปไหนทั้งนั้นนะกูอยู่ในท่อ ชิบหายไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟ <laughs> ไอ้ก๊อฟมึงจะบังกูทำหาย เรียบร้อย ไอ้ก๊อฟแตก เอ้า เอามันไปไหนอะ ติดเหรอ ไอ้ก๊อฟโอ้ยมึงนี่ อุ้ยเฮียแย่ละไอ้ก๊อฟฮ่า <laughs> จะมาวิ่งชนกูทำไมเนี่ย สวัสดี ไปไหนเราเฮียไปดิ ไอ้นี่มันมีปืนแช่แข็งวะ อย่าบังกูนะ ไม่เอาหนักไม่บังกูนะ ใครใช้ปืนแช่แข็งเลยวะ มันใช้อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ย มึงฝากโอ้ยเฮียแย่ละ โอ้โห กำลังจะพูดแล้วมึงก็มั่นใจเกินไปฝากชีวิตให้กับมันอะไอ้เฮียเมื่อกี้ก็ยิงไม่โดนไปนัดหนึ่ง ไอ้ก๊อฟอย่าไอ้ก๊อฟอย่าไปฝากชีวิตให้กับมันไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟอย่าไอ้ก๊อฟ เอ้ยมันจะดันกูทำไมเนี่ย อุ้ยเหี้ยแม่งวิ่งไวด้วย มีปืนแช่แข็งมันก็ดีนะแต่ถ้ายิงไม่โดนนี่จบเลย <coughs> โอ้โหมันก็ประกบกูเกิน มึงไปอยู่เลนเดียวมันมาข้างหลังมึงทำไงผมก็ไม่เห็นดิก๊อป ไอ้เหี้ยคนใช้ปืนเนี่ย มันอยู่ไหนวะ อันด่านนี้ผมไม่รู้นะว่าจุดสปอนมันอยู่ตรงไหน โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาแล้วตัวมันติดตัวอะไรวะ ตัวหาไปเนี่ยใน Poppy Playtime เหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะไปเอามัน จะไปเอามันออกมาเว้ย โอ้ในตัวมันใหญ่เกินเว้ย คือต้องไปโดนตัวมันถึงจะตายเว้ย อันนี้นายแม่หมดตัวข้าตัวมันอะ กูไม่หวังพึ่งปืนแน่นหรอกไอ้เหี้ยมีทั้ง3ตัวมันจะไปยิงยังไงวะ นี่กูบังมั้งอ่ะกูประคบมือเนี่ย ไงอบอุ่นไหม ไอ้เหี้ยเสียงยังใกล้ไม่กูก็มึงละอยู่กับ2คนเนี่ย ไอ้เหี้ยเสียงยังใกล้ อุ้ย มึงจะบังกูดิ มันเป็นตัววาร์ปเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ มันมีตัววาร์ปตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้ครับ แม่งวาร์ปได้ กูวิ่งกันเลย โอ้คนเยอะว่ะผมอยาก stream มั้ยเนี่ยแต่เน็ตกากครับ โอ้ด่านนี้ไม่หนุก เนี่ยตู้เนี่ยก็ขึ้นได้เนี่ยเห็นปะ ตู้ขึ้นได้ ตรงนี้จริงๆอ่ะยืนตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าความสูงมันใกล้เคียงกับตู้แต่อาจจะสูงกว่า แล้วก็อ่ะตรงมุมนี้ก็ยืนได้เห็นปะ แต่ต้องยืนดีๆจริงๆนะ แล้วก็ตรงจุดเกิด อุ้ยเหี้ยตัวหาอะไรวะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพาไปดูผมว่าตรงเชลฟ์มันแอบได้เว้ย เนี่ยเชลฟ์วางตุ๊กตาผมว่ามันแอบได้ เออว่ะแอบได้จริงด้วย ความสูงน่าจะพอกับตู้มันก็น่าแอบได้แหละ เนี่ยมันจะไม่หนุกตรงนี้แหละ เห็นปะ ใครมายิงอะไรมาวะเนี่ย อ้าวเด็ก ห้องนี้เป็นห้องตัน น่าจะแอบไม่ได้ละมั้งนะเอาไม่รู้เดี๋ยวผมไม่เคยลองเดี๋ยวลองก็ได้ไม่เป็นไร มองไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองดู แล้วไอ้ก๊อฟกับคนนี้เขาเป็นอะไรกันวะทำไมอันดับเขาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไล่ไล่กันอย่างนี้วะเนี่ยเขาเป็นอะไรวะ มาแล้ววะ โอ้ยมันลอยมาผมไม่รอดหรอก มันลอยมันไม่ได้เดินเลย เอาละครับก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันคลิปน่าจะ20กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวมันจะลงช้าเกินไปเนาะ23นาทีแล้ว เอาละครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครจะให้เล่นอีเวนต์หรือเล่นแบบนี้ต่อก็เมนไว้ได้นะถ้าเน็ตพี่กลับเป็นปกติเดี๋ยวพี่จะมาเปิด stream โอเคไหมโอเคเนาะไปแล้วบ๊ายบาย